สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟใน episode นี้นะครับเราจะมาเริ่มที่จะจัดระดับไหล่กันนะครับ เพราะว่าผมเห็นนักกอล์ฟจำนวนมากนะครับที่มีปัญหาในการที่จะจัดระดับไหล่นะครับในช่วง backswing ไม่ส่วนใหญ่ไม่แบนไปแฟลตไปก็จะเป็นลักษณะขมำมาด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นการจัดระดับไหล่แบบนี้นะครับเป็น key สำคัญในการที่เราจะมี balance ที่ดีและสวิงไม้กอล์ฟที่ดีเพราะฉะนั้นเรามาจัดการมันก่อนๆเลยนะครับ อย่างแรกที่ท่านนักกอล์ฟจะต้องเข้าใจนะครับ ผมไม่ต้องการเข้าไปในรายละเอียดของ biomechanics มากนักนะครับ แต่อย่างน้อยอันนี้มันง่ายพอที่เราทุกคนจะเข้าใจได้ก็คือว่าในการที่เราสวิงไม้กอล์ฟนะครับร่างกายด้านบนเราจะทำงานอย่างน้อยสองส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือการโน้มไปด้านหน้าแล้วก็ยกขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ตลอดเวลานะครับไม่มีตอนไหนที่เราอยู่กับที่นะครับและในมุมด้านหน้านะครับก็จะเป็นการเอียงซ้ายและเอียงขวา แบบนี้ถ้าเราเข้าใจลักษณะนี้ได้เราเริ่มที่จะจัดระดับไหล่ของเราได้นะครับในมุมที่อาจจะลึกขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็เป็นอะไรแต่แต่เป็นอะไรที่ผมสัญญาว่ามันง่ายพอที่เราทุกคนทำได้นะครับ อย่างแรกที่ท่านจะต้องเข้าใจนะครับว่าในกอล์ฟสวิงเราเริ่มต้นจดรูปโน้มไปข้างหน้าก็จริงแต่เราไม่สามารถที่จะเก็บการโน้มได้ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้เพราะนี่คือ backswing ในการที่ผมจะเก็บการโน้มไปด้านหน้า ไม่ได้ดูว่าเป็นกอล์ฟสวิงที่ดีถูกไหมครับแต่นี่คือ backswing ที่ผมพยายามจะลักษณะเก็บการโน้มแบบนี้ไว้นะครับจริงๆแล้วในขณะที่เราสร้าง backswing นะครับร่างกายจากการโน้มต่ำแบบนี้ จะเริ่มที่จะยืนขึ้นแบบนี้ตั้งขึ้นแบบนี้แต่เอ๊ะทำไม ไหล่ของเราถึงต่ำได้นะครับ ในขณะที่ร่างกายของเรากำลังเริ่มที่จะยกขึ้น ร่างกายของเราก็จะสร้างการเอียงซ้ายไปในตัวในการที่จะ balance มันนะครับ ขณะที่หมุนผมจะเริ่มจะยกตัวขึ้น แต่ไหล่ซ้ายของผมเดินทางลงหรือเอียงไปทางซ้ายนะครับผมใช้คำว่าเอียงซ้ายนะครับไม่ใช่ทิ่มไหล่ไปด้านหน้านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับผมก็จะได้ทุกอย่างที่กำลังดีนะครับในขณะที่ร่างกายของผมจริงยกตั้งขึ้นแล้วนะครับกระดูกสันหลังแต่การเอียงซ้ายจะทำให้ทุกอย่างอยู่ในกำลังดีนักกอล์ฟจำนวนมากนะครับ มีการหมุนไหล่ที่แบนไปและทุกครั้งที่ผมถามว่าทำไมหมุนไหล่แบนขนาดนั้นก็เพราะว่าเขา เคยขมำก็พยายามจะสร้างด้วยการหมุนไหล่นะครับนักกอล์ฟบางคนก็พยายามจะทิ่มไหล่ลงเพราะว่าไหล่แบนเกินไปเพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้ที่จะจัดการมันเลยตั้งแต่แรกจะง่ายกว่านะครับแบบฝึกหัดที่จะช่วยท่านเข้าใจลักษณะการเอียงของไหล่ที่กำลังดีและเหมาะสำหรับสรีระของท่านได้นะครับเริ่มจากการเข้าจดลูกนะครับทำท่าจดลูกไม้กอล์ฟ cross ไหล่นี่แหละครับแต่แทนที่จะเป็นท่าจดลูกที่ที่ที่เป็น complete แบบนี้ผมต้องการให้ท่านจดลูกแบบลักษณะหลังตั้งนะครับ ในลักษณะแบบนี้ จากนี้นะครับเริ่มจากการที่เอียงไหล่ซ้ายลง นะครับแล้วก็หมุน ท่านจะเห็นว่าท่านสร้างสามารถสร้าง backswing ที่ดีจากแบบฝึกหัดนี้ได้ในทันทีนะครับ อีกครั้งในมุมด้านนี้นะครับ หลังตรงก่อนนะครับ เอียงไหล่ซ้ายลง แล้วหมุน เห็นว่าทุกอย่างกำลังดีอยู่ในตำแหน่งที่ดีไม่ขมำแล้วก็ไม่แบนไหล่แบนเกินไปซึ่งเป็นเป็นเป็น backswing ที่อันตรายนะครับ key ที่จะ test นะครับ ยิ่งท่านเอียงซ้ายต่ำลงเท่าไหร่ ซึ่งเราน่าจะขมำถูกไหมครับ ท่านกลับจะรู้สึกว่าแรงกดหรือ pressure ของท่านไปส้นเท้ามากกว่าเดิมและนั่นคือท่านทำถูกต้อง จากมุมด้านนี้นะครับ เอียงซ้ายแล้วหมุนนะครับ ไหล่ซ้ายจะต่ำยิ่งกดให้ต่ำเท่าไหร่ ท่านยิ่งรู้สึกว่าไปทางส้น นั่นแสดงว่าท่านทำถูกต้อง ถ้าท่านทำขมำอันนี้มันเป็นคนละเรื่องกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ key สำคัญนะครับ เรียนรู้ที่จะจัดระดับไหล่นะครับ ไม่แบนเกินไปและแน่นอน เราไม่ต้องการที่จะทิวมันมากเกินไปทำตามแบบฝึกหัดง่ายๆนี่นะครับ และท่านจะพบว่าท่านสามารถที่จะอยู่กับลูกได้มากขึ้น ตีลูกได้ดีขึ้นครับ ขอบคุณ Adidas Golf Thailand นะครับ แล้วถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟคนไหนมีปัญหานะครับ ยังไม่เข้าใจแบบฝึกหัดนี้ หรืออยากจะสนใจในเรื่องอื่น อยากให้ผมทำรายการในส่วนอื่นของสวิงนะครับ สามารถที่จะติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ได้นะครับ และนี่คือรายการ fifteen Club สนับสนุนโดยร้าน Golf First ชั้น สอง ธนิยะพลาซ่าอยู่ที่สนามซ้อม Drive ธนบุรีถนนพระรามสองครับ